เป็นคนนะมันลำบากนะ มันมีความขัดแย้งในตัวเองเสมอเลยเป็นทุกคนอ่ะ อย่างเราต้องการให้สังคมยอมรับ ต้องการมีเพื่อนต้องการให้สังคมยอมรับ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องอยู่รวมกลุ่มกัน ในขณะเดียวกันนะเราต้องการอิสรภาพ เนี่ยความต้องการสองอันนี้ขัดกัน งั้นชีวิตนี้ไม่มีความสุขอะ เมื่อก่อน ยังไม่ได้บวชนะหลวงพ่อ สอนกรรมฐาน ให้เพื่อนๆ สอน เพิ่มขึ้นทีละคนทีละคน ถึงจุดหนึ่งนะเรารู้สึกอึดอัด คนแต่ละคนนะมีสภาพเหมือนเหล็กท่อนหนึ่ง เหล็กยาวๆท่อนหนึ่งแต่ละคน ได้มาหนึ่งท่อนเรามาปักดินไว้ ไม่มีอะไรเดือดร้อนใช่ไหม ได้มาอีกท่อนหนึ่งมาปักอีก ปักไปปักมากลายเป็นกรงขังเราเอง ถูกขัง ออกไม่ได้ ถึงจุดหนึ่ง ก็บอกกับพรรคพวก บอกเราอยากภาวนาเหมือนกัน มาล้อมเราไว้เยอะแยะอย่างนี้ เราอึดอัด แต่เดิมเราไม่รู้สึก มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นภาระ เพิ่มขึ้นทีละนิดน่ะ ถ้ามันเพิ่มทีละเยอะๆเรารู้สึกเราก็ระวังตัว นี่เพิ่มทีละหน่อยทีละคนสองคนเราไม่ได้ระวัง คนในแวดล้อมเต็มไปหมดเลย เราทำอะไรก็อึดอัด จะภาวนาก็อึดอัด จะไปวัด ไปภาวนาที่วัด ช่วงแรกๆเราไปคนสองคนนะสบาย ไปภาวนาโปร่งโล่งเบา แต่มามีคนขอไปด้วย ขอเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ไปเป็นรถเป็นคันรถเลย เราก็ต้องแบกข้าวเพื่อไปให้ทุกคนกินด้วย เพราะทุกคนจะไปภาวนา เราก็โอ้ยแบกข้าวไปนะแบกอาหารไปเนี้ยถุงทะเล ใหญ่ๆอย่างเนี้ย ขนไป ขึ้นรถไฟขึ้นอะไรนะขนไป ถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกเรื่องอะไรวะ เราต้องการไปภาวนา เพื่อเราจะได้พ้นทุกข์ กลายเป็นว่าเรา ต้องไปคิดรายการอาหาร วันนี้จะทำอะไร นะมื้อนี้มันจะกินอะไร บางคนมันก็บอกไอ้นี่ไม่เอาไม่ดีไม่กิน จะต้องกินดีๆ เราก็ ใจชักเดือดขึ้นมานะ มึงไปหากินเองสิ อยู่ในป่ามีมาม่าให้กินกับบุญแล้วนะ เนี่ยภาระนะมันแอบเข้ามา แฝงเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิด ต่อมาฉลาด ฉลาดในการขีดเส้นไว้เส้นหนึ่ง เราสงเคราะห์ได้แค่ไหน ที่จะไม่ขวาง การดำรงชีวิตของเรา อย่างหลวงพ่อนะสั่งผู้ช่วยสอนของหลวงพ่อไว้เลย อย่าให้โทรศัพท์ อย่าให้เบอร์โทรศัพท์ ถ้ายุคนี้ต้องแถมอย่าให้ไลน์ด้วย นะ ไม่งั้นมันกวนทั้งวันทั้งคืน ทุกคนมีความจำเป็นทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเราไม่ให้พึ่งนะเขาก็พึ่งตัวเองได้ แต่ถ้ามันมีที่พึ่งมันจะพร้อมจะพึ่ง นะนิสัยมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น ไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ไม่ให้ไลน์ไม่ให้ติดต่อนอกเวลา ไม่ให้มาบ้านเรา เราไม่ไปบ้านเขา ไม่นัดไปสอนตัวต่อตัว ไอ้พวกที่ไม่เชื่อหลวงพ่อนะเคยมีนะนัดไปสอนตัวต่อตัว สุดท้ายไปหลงรักเขา เลิกกับเมีย สุดท้ายก็ภาวนาไม่ขึ้น ศีลด่างพร้อยอะไรเงี้ย งั้นอะไรที่ครูบาอาจารย์ห้ามนะทำนะ ทำอย่าดื้อ ครูบาอาจารย์มีบทเรียน งั้นหลวงพ่อไม่ให้คนมายุ่งกับหลวงพ่อสังเกตไหมนิสัยเนี่ยติดจนถึงวันนี้ เวลาสอนเนี่ยสอนให้เต็มที่นะ สอนแล้วหลวงพ่อเข้ากุฏิหลวงพ่อแล้ว คนเดียวที่เข้ากุฏิหลวงพ่อได้นะคือ อาจารย์อา คนเดียวที่เข้าไปได้ เข้าไปปัดกวาดเช็ดถู นี่พระพรรษาก็มากแล้วนะยัง ไปกวาดพื้นถูพื้นให้หลวงพ่ออยู่ทุกวัน ดูแลตั้งแต่ตีห้า ถึงสองทุ่ม ทุกวัน มีภารกิจมากมาย คนอื่นไม่ได้เข้าไปหลวงพ่อก็ไม่ได้ออกมา คนพิเศษ เนี่ยพวกเราอยากเป็นคนพิเศษ ชอบเรียกร้องบางทีก็เรียกร้องผ่านคนโน้นคนนี้มานะ ขอโน่นขอไอ้นี่ขอพบ จะถวายผ้าไตรอะไรเงี้ย ถวายสงฆ์ไม่ได้เหรอทำไมต้องถวายหลวงพ่อ ถวายสงฆ์ได้บุญเยอะนะ เนี่ยขออะไรจุกจิกจุกจิก ขอส่งการบ้านเป็นการเฉพาะ เพราะการบ้านที่จะส่งเนี่ยลึกซึ้งมาก เราเห็นหน้าหรือเราเห็นชื่อแล้ว มันลึกตรงไหนวะนะ มันลึกตรงที่ไม่กล้าให้คนอื่นได้ยินเพราะว่ามันตื้น งั้นหลวงพ่อไม่คลุกคลีเลยนะ งั้นใครจะมาอ้างตัวเป็นศิษย์เอกศิษย์โทศิษย์ตรีศิษย์จัตวาเนี่ยไม่มีนะ เท่าเทียมกัน อย่างบางคนช่วยงานหลวงพ่อเยอะ ก็เจอกันตรงนี้ ไม่มีนัดเจอ นัดวันนี้มากินข้าวกันมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มี <laughs> มีแต่แซวเมื่อไหร่ เธอจะเลี้ยง after you เหรอวะเนี่ย ภาระอะไรนะที่ไม่ใช่ กิจที่ควรทำนะสำรวจ ภาระที่ไม่จำเป็นก็ปลดออกไป เราจะได้มีเวลามากขึ้นเพื่อการภาวนานะ เวลาภาวนานะช่างหายากเสียเหลือเกิน เวลาเล่นเฟซเล่นไลน์เนี่ยเยอะ ทำไมต้องไปเล่น เพื่อให้คนอื่นเนี่ยนึกได้ว่าเรายังอยู่ ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ มันคือการย้ำอัตตาตัวตนนั่นเอง ลงไปโพสต์แล้วไม่มีใครมากดไลค์กดแชร์อะไรเลยเนี่ยเฉานะ เฉา บางคนโรคจิตกิน ถ่ายรูปตัวเองมาลงตลอดเวลาเลยวันหนึ่งหลายรอบ เขาเรียกอะไรอะไรฟีอะไร เซลฟี่ ใครทำบ่อยบ้างยกมือซิใครทำทุกวัน ยกมือซิ พวกทำทุกวันภาวนาไม่ขึ้นหรอก ใครสามวันครั้งหนึ่ง <laughs> มีไหม บางคนบอกไม่ได้ทำทุกวันทำทุกชั่วโมง <laughs> เลยไม่ยก <laughs> มีนะมันมันหลงรักตัวเอง หลงรักตัวเองถ่ายรูปตัวเองออกมาทำท่าอย่างโน้นอย่างนี้ มันรักตัวเอง อยากประกาศความมีตัวมีตนด้วยนะ ถ้าภาวนาเป็นเราเห็นนะเราจะสังเวช เธอเห็นของไม่มีสาระเป็นของมีสาระไป ของที่มีสาระนะ คือความมีสติ มีสาระมาก หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัว ฝึกไปสิ ยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัวฝึกไปสิ อย่างนี้ไม่ค่อยเอาสอนก็ไม่ค่อยเอาดื้อ ถ้าให้ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ชอบมากกว่า อย่างหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อจะเทศนะมาฟังธรรมก็มาพวกเดิมๆเนี่ย แต่ถ้าหลวงพ่อบอกจะมีกิจกรรมพิเศษนะเช่น วันนี้หลวงพ่อจะไปปล่อยวัวปล่อยควายอุ้ยควายมาเยอะเลยนะ เต็มเลยนะเยอะแยะไปหมดเลยนะ ไอ้ตอนดีๆนะ ให้ภาวนาให้อะไรเงี้ยไม่เอาแต่ถ้ามีกิจกรรมอย่างเงี้ยชอบ บางคนเนี่ยชอบมากเลยกิจกรรมนะ แล้วก็จะมาบอกว่าหมู่นี้ไม่ค่อยมีเวลาภาวนา ฟังแล้วก็ นะ งั้นต้องมี limit นะมี limit เราคบกับคนอื่นอะไรเงี้ย แค่ไหนพอดี แค่ไหนจำเป็นนะ ตรงนี้เป็นประโยชน์ส่วนตัวของเรา เราทำ ตรงนี้จะสงเคราะห์ผู้อื่นสงเคราะห์เท่าที่ควร ไม่สงเคราะห์จนตัวเองแทบตาย หลวงพ่อผ่านจุดนั้นมาหลายรอบนะถึงฉลาดขึ้นมา สงเคราะห์หมู่คณะโอ้ยบริการ เคยสอนจนสว่างเลยนะ สอนกรรมฐานเนี่ยนั่งสอนกันโต้รุ่งเลย อยากให้เขาดี เขาก็ดีจริงๆนะ ดีตอนที่เราสอน พอคล้อยหลังเรานะ เหนื่อยแทบตายเลิกดีกว่า ขี้เกียจภาวนาอะไรเงี้ยเสียเวลาเรา หรือหลวงพ่อเลือกในการรับคนเข้ามาอยู่ในวัด เลือกมากเลย เลือก อย่างพระเนี่ย ก่อนจะเข้ามาอยู่นะหลวงพ่อขอดูหน้าก่อน ขอดูรูปก่อน ดูโงเ่เฮง โงเ่เฮงอย่างนี้ไม่ดี ไม่เอา พูดมาก นี่บางคน เห็นหน้าก็รู้ว่าพูดมากรู้สึกไหมบางคนเห็นหน้าก็รู้แล้ว ไม่ช่างพูดอย่างนี้ มาแล้วยุ่ง บางคนท่าทางเซลล์จัด เจ้าความคิดเจ้าความเห็นบางคนดื้อ เนี่ยพวกเนี้ยถ้าหลวงพ่อเห็นก่อนหลวงพ่อคัดออกเลยไม่เอา ไม่ให้เข้ามา เคยมีเหมือนกันหลุดเข้ามาโดยที่เราไม่เห็น เราไม่ได้ดู หลุดเข้ามาโอ้ยคนอื่นพระอื่นที่อยู่เนี่ยปวดหัวไปหมดเลย วัดที่สงบร่มเย็นนะวุ่นวายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นการเลือกคนเข้ามาอยู่ใกล้นะสำคัญมากเลย ไม่งั้นเราจะยุ่ง บางทีพระอาคันตุกะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลวงพ่อโหดไม่ค่อยรับ ให้อยู่ เราต้องดูหลายอย่างอย่างพระอาคันตุกะมาเนี่ย ครูบาอาจารย์ส่งมาหรือเปล่า ระเบียบแบบแผนของสงฆ์มันมีอยู่ ประเภทเพิ่งบวชหนีครูบาอาจารย์มาไม่เอาหรอก วินัยเธอยังรักษาไม่ได้เลยเธอจะมาภาวนาได้ยังไง บวชไม่กี่วันเลยนะเที่ยวออกร่อนเร่มาแล้ว มาเรียนมาเรียนนั่งเรียนแล้วก็ไม่อยากว่าอะไรนะแต่จะมาขออยู่ด้วยไม่เอา บางท่านบางคนก็ดีนะถูกระเบียบ ครูบาอาจารย์ส่งมาอะไรเงี้ยอย่างนี้ถ้าเรามีกุฏิเราก็รับ คล้ายๆลูกมีพ่อมีแม่ ทำอะไรไม่ดีเราไปว่าครูบาอาจารย์ได้ อย่างนั้นนะ บางทีครูบาอาจารย์ หรืออุปัชฌาย์นะพามาเองก็มีนะ พามาฝากเรียนกรรมฐาน อย่างเงี้ยเราดูแล้ว ถูกต้อง ก็รับไว้ แต่ไม่ใช่ ผู้ใหญ่ฝากแล้วรับทุกคนนะ บางคนก็ไม่รับ เวลาไม่รับก็กุฏิเต็ม มันเต็มยังไง เนี่ยพระยังไม่ตกอาสนะเลยกุฏิเต็ม เต็มไปด้วยฝุ่น อยู่ไม่ได้หรอก เสียสุขภาพ นะ ถ้าพระดีๆมานะไปกวาดเอา ไปถูเอานะอยู่ได้ เพราะเธอไม่แพ้ ไม่แพ้อะไรไม่แพ้กิเลส ถ้าโง่เฮงแพ้กิเลสนะไม่เอา เป็นภาระกับเราเกินไปนะ ใจดีกับคนคนหนึ่งนะ แล้วคนที่เหลืออีกเป็นสิบสิบเนี่ย ฟุ้งซ่านไปหมดเลย อย่างนี้ไม่เอา เมื่อหลวงพ่อเข้มงวดนะประเภททะเลอะทะล่า ไม่มีไม่รักษาข้อวัดไม่รักษาพระวินัยอะไรเงี้ยไม่เอาไว้ เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนว่า เมตตามากๆนะกรุณามากๆไม่มีลิมิตเนี่ย นำความเดือดร้อนมาให้